สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาแร๊ง...กับBANGKOKLAW นะครับก็วันนี้นะครับมาต่อกันในส่วนของ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับซึ่งเรายังอยู่ในส่วนของบทบรรณาธิการเล่มที่ สิบสี่ อีกเช่นเคย นะครับสำหรับที่ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ลงไปเมื่อวานติวเตอร์เอาในส่วนของปวิอาญามาตรา หนึ่งเก้าสอง มาคุยกับทุกท่านใช่ไหม วันนี้เราข้ามฟากกันบ้างเราข้ามฟากมาเอาใจคนที่จะเตรียมตัวสอบฝั่งวิแพ่งกันบ้าง ติวเตอร์เอาฎีกาในส่วนของวิแพ่งมาพูดคุยกับท่านซึ่งประเด็นนี้ก็คือประเด็นเรื่องฟ้องซ้ำอีกแล้วครับทุกท่านเออฟ้องซ้ำทำไมลงบทมันบ่อยจังเลย ลงบ่อยมากเลยมีแทบทุกเล่มเลย มีนัยยะอะไรหรือเปล่าในส่วนนี้ก็ต้องไปรอติดตามกับพี่พลอยในส่วนของคอร์สสรุปซึ่งพี่พลอยอดหลับอดนอนนะครับในการถอดคำบรรยายออกมาติดตามฟังอาจารย์ทุกท่าน เพื่อสกัดสรุปและมาเน้นย้ำให้กับทุกท่านในคอร์สสรุปและเขียนตอบให้สอบได้ นะครับสำหรับวันนี้นะฮะติวเตอร์เลือกมาในส่วนของฟ้องซ้ำ ซึ่งเป็นประเด็นที่ เรียกได้ว่าถ้าท่านไม่ดูฎีกานะครับก็อาจจะทำให้ท่านเขวได้เหมือนกันนะครับก็คือเป็นประเด็นในส่วนของ การฟ้องผู้ค้ำประกันแล้วศาลยกฟ้องครับ ซึ่งคำถามในบทบันเขาตั้งมาแบบนี้ว่า โจทก์เนี่ยเขาฟ้องผู้เช่าซื้อและผู้ค้ำประกันเป็น จำเลยนะครับในจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองตามลำดับ ทีนี้ปรากฏว่าศาลในคดีเดิมได้มีการยกฟ้องตัวผู้ค้ำประกันด้วยให้เหตุผลว่าอะไรศาลยกฟ้องเพราะว่าโจทก์เนี่ยบอกกล่าวผู้ค้ำประกันเกินกว่าหกสิบวันนับแต่วันที่ผู้เช่าซื้อผิดนัด ยกฟ้องเพราะว่าเขาบอกกล่าวไม่ชอบ นะครับ คดีถึงที่สุดแล้ว ทีนี้ปรากฏว่า โจทก์เนี่ยก็ได้ทำการอะไรทำการบอกกล่าวผู้ค้ำประกันใหม่นะครับบอกกล่าวผู้ค้ำประกันใหม่แล้วเอาผู้ค้ำประกันคนเดิมเนี่ยที่มันเคยฟ้องเนี่ย มาฟ้องใหม่เป็นฟ้องซ้ำหรือไม่ซึ่งในตรงนี้ผมขอติ้งต่างไว้นิดนึงนะครับตามปภพมาตราหกแปดหกในส่วนของการบอกกล่าวผู้ค้ำประกันนะครับผมจะไม่ก้าวล่วงในส่วนนั้นนะครับซึ่งถ้าหากตามที่เราเข้าใจกันก็คือว่าอะไร ต้องบอกกล่าวผู้ค้ำประกันถ้าหนังสือบอกกล่าวไปถึงก็ฟ้องผู้ค้ำประกันได้ถ้าบอกกล่าวพ้นหกสิบวันผลคือมีเพียงทำให้ตัวผู้ค้ำประกันหลุดพ้นจากตัวดอกเบี้ยหรือค่าต่างๆที่มันเกินกว่าหกสิบวันเท่านั้น ใช่ไหมอันนี้ผมติ่งไว้แล้วกันนะครับว่าอันนี้อาจจะไม่ก้าวล่วงอาจจะเป็นกรณีที่เขาไม่ได้บอกกล่าว นะครับ ตัวผู้ค้ำประกันแล้วมาฟ้องเลยนะครับหรืออาจจะเป็นกรณีที่ในขณะนั้นนะครับสัญญาค้ำประกันได้มีการทำขึ้นก่อนที่จะมีการแก้ไขกฎหมายค้ำประกันตามมาตราหกแปดหกนะครับอันนี้ผมก็ขอติ่งไว้นะครับแต่ถ้าเป็นประเด็นนี้ออกมาเราก็มาดูในส่วนของวิแพ่งว่าการวิแพ่งที่มันยกฟ้องผู้ค้ำประกันด้วยเหตุผลที่บอกกล่าวไม่ชอบตามกฎหมายอย่างเงี้ย มันจะถือว่าเป็นฟ้องซ้ำไหมถือว่าเป็นการวินิจฉัยในเนื้อหาแห่งคดีแล้วหรือยัง เออนะครับเราเอาตรงนี้ละกันนะครับที่เกี่ยวข้อง นะฮะสำหรับเรื่องฟ้องซ้ำท่านเปิดวิแพ่งมาตราหนึ่งสี่แปดครับทุกท่าน ในส่วนของวิแพ่งมาตราหนึ่งสี่แปดนั้นตัวบทมีความสั้นๆแต่รายละเอียดฎีกาต่างๆมีเยอะเหลือเกินท่านลองมาดูกันนะครับ ฟ้องซ้ำนะฮะท่านท่องตัวบทแค่นี้ก็พอว่าคดีที่เขาได้มีคำพิพากษาหรือตัวคำสั่งและอีกคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นมันถึงที่สุดแล้ว เขาห้ามอะไร ห้ามตัวคู่ความเดียวกัน มาหรือร้องฟ้องกันอีกในประเด็นที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกัน สิ่งที่ท่านจะต้องท่องก็คือหรือร้องฟ้องกันอีกในประเด็นที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกัน เพราะที่ผมไฮไลท์สีเหลืองนั่นคือสิ่งที่ท่านจะเอามาเป็น keyword วรรคทองในการตอบข้อสอบว่ามันเป็นฟ้องซ้ำหรือไม่มันเป็นการรื้อร้องฟ้องกันอีกในประเด็นที่ศาลได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันหรือไม่นั่นเอง จากมาตราหนึ่งสี่แปดท่านเช็คหลักเกณฑ์ข้อสอบถามว่าฟ้องใหม่ได้ไหมท่านเช็คหลักเกณฑ์ว่าเป็นฟ้องซ้ำหรือไม่ผมขอท่านแค่สามข้อ หลักเกณฑ์ของการเป็นฟ้องซ้ำต้องเป็นคู่ความเดียวกันคดีถึงที่สุดแล้วและประเด็นที่นำมาฟ้องนั้นเป็นประเด็นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตามคำถามในบทบันของเราในวันนี้ มันจะอยู่ที่หลักเกณฑ์ข้อไหน มันจะอยู่ที่หลักเกณฑ์ข้อที่สามเป็นหลักว่าการฟ้องมันเป็นประเด็นเดียวกันหรือไม่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคู่ความทั้งสองคดีเป็นคู่ความเดียวกันคดีก่อนถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันถึงที่สุดแล้วมันครบหลักเกณฑ์สองข้ออยู่แล้วใช่ไหมในส่วนของคำถามบทบันตามฎีกานี้ที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิป ทีนี้คำว่าประเด็นเดียวกันเราจะดูยังไง ประเด็นเดียวกันเราดูแบบนี้เอาเป็นหลักนะฮะ การจะเป็นฟ้องซ้ำคดีเดิมหรือคดีแรกนะครับศาลจะต้องวินิจฉัยเนื้อหานะครับศาลต้องลงเนื้อหาแห่งคดีแล้วและอีคดีเดิมหรือคดีแรกคดีต้องถึงที่สุดแล้ว เช่นการฟ้องตัวผู้ค้ำประกันศาลจะต้องวินิจฉัยในเนื้อหาของสัญญาค้ำประกันแล้วว่าผู้ค้ำประกันผิดสัญญาค้ำประกันหรือไม่ต้องรับผิดตามสัญญาค้ำประกันไหม ถึงจะเป็นกรณีที่ได้วินิจฉัยเนื้อหาแห่งคดีแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในคดีแรก ยังไม่ได้มีการวินิจฉัยในเนื้อหาแห่งคดี แล้วคดีดันถึงที่สุดไปแล้วคู่ความเดียวกันนำประเด็นเดิมที่ศาลยังไม่ได้วินิจฉัยมาฟ้องใหม่เป็นฟ้องซ้ำไหมก็ต้องตอบว่าไม่เป็นฟ้องซ้ำนี่ แล้วก็ติ่งข้อสังเกตไว้ ถ้าหากในคดีแรก ข้อต่อสู้ของโจทก์สามารถเรียกได้หลายอย่างแต่ไม่ทำให้เสร็จไปในคดีแรก แต่กลับเอาข้อต่อสู้ที่ตนสามารถที่จะสู้ได้ตั้งแต่คดีแรกเนี่ย มาฟ้องเป็นคดีใหม่มันซ้ำซ้อนไหมมันซ้ำซ้อนใช่ไหมศาลต้องทำงานหลายรอบ ทั้งที่ข้อต่อสู้นี้โจทก์ก็ทราบดีอยู่แล้วว่าโจทก์มีข้อต่อสู้ในส่วนนี้สามารถยกขึ้นว่ากล่าวกันได้ตั้งแต่คดีแรกอยู่แล้ว กรณีนี้ก็ต้องถือว่าอะไรถือว่าเป็นการรื้อร้องฟ้องกันอีกโดยอาศัยอะไรเหตุไงอาศัยเหตุที่ได้วินิจฉัยอย่างเดียวกันแล้วฝากไว้เป็นข้อสังเกต ทีนี้ประเด็นต่างๆนะครับสำหรับประเด็นต่างๆนะครับให้ท่านจำไว้แค่นี้พอที่เกี่ยวข้องกับฎีกาของเราในบทบันวันนี้ นะครับซึ่ง แถมให้นิดนึงว่า ถ้าหากว่าท่านจะดูเรื่องฟ้องซ้ำในประเด็นเดียวกันท่านจำเป็นหลักในส่วนนี้ไว้ นี่วินิจฉัยในเนื้อหาแห่งคดีบวกคดีถึงที่สุดแล้วโดยหลักสำคัญคือจะต้องวินิจฉัยในเนื้อหานั้นแล้วคดีที่เอามาฟ้องใหม่จึงจะเป็นฟ้องซ้ำท่านจำเป็นหลักตรงนี้ไว้แล้วเวลาท่านไปเรียนสรุปกับพี่พลอยที่พี่พลอยคัดฎีกาน่าสนใจมาเนี่ย พี่พลอยจะได้พาท่านขยี้ฎีกาได้อย่างถูกต้อง โอเคไหมท่านจะได้ฟังพี่พลอยขยี้ฎีกาเก่งได้อย่างแม่นยำด้วยนะครับท่านจำเป็นหลักตรงนี้ไว้ก่อนโอเคไหมนะครับทีนี้เราได้ประเด็นที่เราจะมาตอบในส่วนของคำถามบทบันของเราในวันนี้แล้วครับ ประเด็นในคำถามบทบันในวันนี้ก็คือว่าอะไร เขาฟ้องผู้ค้ำประกันศาลยกฟ้องผู้ค้ำประกันเพราะว่าบอกกล่าวพ้นหกสิบวัน ศาลได้วินิจฉัยเนื้อหาแห่งคดีหรือยังว่าผู้ค้ำประกันมันผิดสัญญาค้ำประกันหรือไม่ผู้ค้ำประกันต้องรับผิดตามสัญญาค้ำประกันหรือไม่ ยังไม่ได้วินิจฉัยเนื้อหาแห่งคดี เพราะฉะนั้นในคดีแรกต้องถือว่าอะไร ยังไม่ได้วินิจฉัยเนื้อหาแห่งคดีการที่มาฟ้องผู้ค้ำประกันเป็นคดีใหม่จึงไม่ใช่กรณีรื้อร้องฟ้องกันอีกในประเด็นที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันจึงไม่เป็นฟ้องซ้ำตามวิแพ่งมาตราหนึ่ง สี่แปด นี่เห็นไหมถ้าเราทำความเข้าใจ ฎีกาจะเป็นเรื่องง่ายอย่าจำฎีกาแต่ต้องจำหลัก แล้วเอาไปปรับใช้กับฎีกาเพราะฎีกาที่เดินตามหลักเนี่ยมีเยอะ เราค่อยไปจำฎีกาไอฎีกาประเภทไหนไอฎีกาที่มันไม่เดินตามหลักที่มันแปลกๆซึ่งมีน้อยเราค่อยเอาความจำของเราไปจำในพวกนั้นก็พอ ก่อนไปดูเนื้อหาฎีกา เอาอันนี้มาฝากนะฮะตามสไตล์ผมเจอติวเตอร์กัสท่านจะต้องทราบประโยควรรคทองเพราะสิ่งสำคัญที่ทำให้ท่านสอบผ่านนอกจากความรู้คือการเขียนตอบข้อสอบ ถ้าประเด็นเรื่องฟ้องซ้ำถ้าเป็นผม ประโยควรรคทองที่ผมจะซ้อมเขียนในเรื่องฟ้องซ้ำผมจะเขียนแบบนี้ ผมจะเอาข้อเท็จจริงมาใส่เลยว่าเป็นข้อเท็จจริงที่เขาให้มาแล้วเข้าหลักเกณฑ์ฟ้องซ้ำอย่างไรบ้างหลักเกณฑ์ฟ้องซ้ำคือคู่ความเดียวกันคดีถึงที่สุดแล้วและได้ฟ้องในประเด็นเดียวกันใช่ไหม เราก็ใส่ข้อเท็จจริงแล้วปรับเข้ากับหลักเกณฑ์เรื่องฟ้องซ้ำแล้วเราก็สรุปมาว่าอะไรถ้ามันครบหลักเกณฑ์สามข้อเป็นประเด็นเดียวกันเป็นคู่ความเดียวกันคดีก่อนถึงที่สุดแล้วท่านก็ปรับบทโดยใช้คำว่าจึงเป็นกรณีที่คู่ความเดียวกันหรือร้องฟ้องกันอีกในประเด็นที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันต้องห้ามเป็นฟ้องซ้ำตามวิแพ่งมาตราหนึ่งสี่แปด จดไม่ทันถ่ายรูปไว้เดี๋ยวผมทำหน้าดีๆถ่ายรูปไว้แคปไว้แล้วไปซ้อมเขียนผมเชื่อว่าประเด็นฟ้องซ้ำในเทอมนี้จากที่ตามบทบันมามีเยอะมากประเด็นฟ้องซ้ำอาจจะน่าสนใจ นะฮะทีนี้นะครับเนื้อหาในฎีกาเรามาดูนะครับคือฎีกาสองสามห้าสี่ปีหกหกฎีกาเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับฎีกาปีหกหกก็คือในคดีเดิมเนี่ยโจทก์แกฟ้องผู้เช่าซื้อเป็นจำเลยที่หนึ่งฟ้องผู้ค้ำเป็นจำเลยที่สอง ศาลเนี่ยได้ยกฟ้องอีตัวผู้ค้ำประกัน ศาลยกฟ้องผู้ค้ำประกันแล้วให้สาเหตุแห่งการยกฟ้องว่าโจทก์บอกกล่าวผู้ค้ำประกันเกินกว่าหกสิบวันนับแต่ผู้เช่าซื้อก็คือนับแต่ตัวลูกหนี้ผิดนัด ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ก้าวล่วงไปถึงหลักกฎหมายใหม่ที่ปปภ หกแปดหกกำหนดไว้นะฮะ ทีนี้ปรากฏว่าการยกฟ้องในกรณีนี้ท่านลองสังเกตว่าศาลได้วินิจฉัยในเนื้อหายังยังเขายังไม่ได้มามาวินิจฉัยเลยว่าผู้ค้ำประกันผิดนัดหรือไม่ ผู้ค้ำประกันต้องรับผิดตามสัญญาค้ำประกันหรือไม่เพราะฉะนั้นนะครับ ในเรื่องนี้ศาลจึงวินิจฉัยว่าอะไรศาลฎีกาจึงวินิจฉัยว่าในคดีก่อน ยังไม่ได้มีการวินิจฉัยชี้ขาดว่าตัวผู้ค้ำประกันได้ผิดสัญญาค้ำประกันหรือไม่ต้องรับผิดตามสัญญาค้ำประกันเพียงใดประเด็นดังกล่าวจึงยังไม่ได้มีการวินิจฉัยถึงที่สุด การที่โจทก์บอกกล่าวแก่ตัวผู้ค้ำประกันโดยชอบแล้วมาฟ้องเป็นคดีใหม่นะครับศาลก็ปรับบทว่าอะไรเมื่อคดีก่อนยังไม่ได้วินิจฉัยในเนื้อหาคดีจึงไม่เป็นการรื้อร้องฟ้องกันอีกในประเด็นที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันไม่เป็นฟ้องซ้ำกับคดีเดิมไม่ต้องห้ามตามวิแพ่งมาตราหนึ่งสี่แปด จบแล้วครับสำหรับบทบันของเราในวันนี้นะครับก็ฉะนั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้โชคดีนะครับอีกหนึ่งเดือนตัวนี้พยายามยึดตัวบทเอาไว้นะครับยึดตัวบทเอาไว้ให้แม่นเพราะว่าภาคสองนะครับจะเน้นตัวบทแล้วก็จะเน้นฎีกาสำหรับท่านที่เข้าเรียนแล้วท่านก็ list ประเด็นที่ท่านเข้าเรียนมาแต่ท่านที่ยังไม่มีเวลาทำความเข้าใจยังไม่มีเวลาเข้าเรียน ท่านสามารถลงคอร์สสรุปได้เพราะว่าติวเตอร์ได้ทำงานแทนท่านนะครับได้ทำการฟังเทปฟังคำบรรยายแทนท่านแล้วนะครับไปเข้าฟังคำบรรยายแทนท่านมาแล้วนะครับก็อยากจะขอฝากไว้ในส่วนของคอร์สสรุปและเขียนตอบให้สอบได้สำหรับ อาทิตย์นี้นะครับผมติวเตอร์กัตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการมาแรงนะครับก็ท้ายที่สุดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสำคัญนะครับสวัสดีครับ